เชียนักวิทยาศาสตร์ทำการผ่าตัดสมองของคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนหลังจากคบกันมา ยี่สิบ ปี เพื่อศึกษาว่าทำไมยัง move on ไม่ได้สักทีวะ ความรักในทางวิทยาศาสตร์อะมันไม่ใช่เรื่องของหัวใจนะเว้ยแต่มันเป็นเรื่องของสมอง ดังนั้นถ้าเราจะ move on จากใคร หรือว่าเราอยากลืมใครสักคนหลังจากที่เลิกกันมา เราต้องมาแก้ที่สมองอย่างเดียวเลย ก็จะมีสมองส่วนหน้า prefrontal cortex นะเกี่ยวกับเหตุผลยับยั้งชั่งใจ nucleus accumbens เกี่ยวกับความตื่นเต้น amygdala เกี่ยวกับอารมณ์ วี ที เอ เป็นสมองส่วนที่รับความรู้สึก แล้วก็ hippocampus ตัวนี้ก็เกี่ยวกับความจำ แล้วก็ basal ganglia เกี่ยวกับระบบอัตโนมัติ หรือเราจะเรียกว่า muscle memory ก็ได้ พอผู้ชายขอผู้หญิงเป็นแฟนอ่ะ ไอตัวแรกที่จะทำงานคือตัวนี้โดปามีน เพราะว่ามันเป็นตัวรับสัญญาณเป็นตัวแรกอยู่แล้ว โดปามีนก็จะหลั่งอยู่ในสมองส่วนที่เป็น วี ที เอ อ่าพอโดปามีนมันหลั่งปุ๊บ มันไปกระตุ้นไอ้สองตัวนี้ amygdala กับ nucleus accumbens อ่ะพอมีคนมาขอเป็นแฟนนะเธอเป็นแฟนกับเรานะ โอเค เป็นแน่ๆ อารมณ์ทำงาน amygdala ทำงานก็คือเราก็จะมีความสุขอ๋อฟินได้เป็นแฟนมันสักที และสารความตื่นเต้นก็จะทำงานอ่ะตื่นเต้นหน่อยหลังจากนี้จะเป็นยังไง พอขอเป็นแฟนแล้วจะพาไปไหนต่อนะ <laughs> ดังนั้นพอขอเป็นแฟนเนี่ยสามตัวเนี้ยนะมันจะทำงานพร้อมกัน มันจะเพิ่มพร้อมๆกันเลย แต่อย่าลืมก่อนที่เราจะตอบตกลงเป็นแฟนเขา สารความตื่นเต้นตัวเนี้ยจะทำการส่งสัญญาณมาที่สมองส่วนหน้าที่เรียกว่า prefrontal cortex ก่อน เพื่อตัดสินใจว่าจะเป็นแฟนหรือไม่เป็น ดังนั้น prefrontal cortex ก็เลยบอก เอ้ย มึงรักกันอยู่แล้วอะอ่ะตอบตอบตกลงไป โอเค เป็นแฟนเรียบร้อย ตอนที่เราขอคบกันก็จะเป็น สี่ ตัวนี้ที่ทำงาน พอระหว่างคบกันสมองส่วนไหนทำงานบ้าง ไอ้พวกโดปามีนสารตื่นเต้นอ่ะ มันจะเฉยๆลงไปแล้วเว้ย เพราะว่ามันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอ่ะ มันก็เป็นชีวิตเดิมๆวนลูปที่เราต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา ตัวที่จะทำงานหนักตอนที่ระหว่างคบกันคือตัวนี้ ฮิปโปแคมปัส ความจำ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องห่วง ไม่ว่ามึงจะคุยอะไรกันอ่ะผู้หญิงมันจำได้ทุกคำอยู่แล้ว และตัวฮิปโปแคมปัสขออธิบายอย่างนี้ ผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นผู้หญิงฮิปโปแคมปัสจะเรียงอย่างมีระเบียบเรียบร้อย เวลาจะหาอะไรหาเจอง่ายมาก อย่างเช่น สมมุติว่าเราเคยทำท่าทางอะไรน้ำเสียงพูดจายังไงให้เขาได้ยินอ่ะ พอเราพูดคำนั้นซ้ำอ่ะเขารู้เลยว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไง ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ หรือเราโกหก หรือเราไม่โกหก หรือตอนนั้นเรามีความสุข หรือเราเก็บกดอะไรเงี้ย ผู้หญิงจะจำได้แม่นกว่าผู้ชาย เพราะว่าตัวฮิปโปแคมปัสอ่ะมันเหมือนเป็น shelf อย่างเงี้ย แล้วผู้หญิงเขาเรียงไว้แบบสวยงามอ่ะ แต่ฮิปโปแคมปัสของผู้ชายนะเว้ย มันเป็นอย่างนี้เว้ย พอมันเป็นมันไม่ได้เป็น shelf เว้ย มันมีอะไรมันก็กอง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  ไม่ใช่ว่ามันจำไม่ได้นะ มันจำได้ทุกเรื่องแต่มันกองไว้ พอเริ่มเข้าใจไหมว่า ผู้ชายอ่ะมันไม่ค่อยใส่ใจผู้หญิงเพราะอะไร ก็เพราะว่าแบบเวลามันเห็นผู้หญิงอ่ะออกอาการอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่มันไม่รู้เว้ย แต่มันหาในฮิปโปแคมปัสอ่ะมันหาไม่เจอ <laughs> ว่าตอนนั้นผู้หญิงอ่ะมีอารมณ์ไงแต่ถ้านั่งคิดสักแป๊บดึงมันก็จะพอคิดได้เว้ยดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ต่างกันนะฮิปโปแคมปัสระหว่างที่คบกัน อ่ะพอคบกันไปนานๆทุกอย่างมันเป็นระบบอัตโนมัติใช่ไหมเช้าตื่นมาต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้เธอจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆปุ๊บตัวนี้ทำงาน basal ganglia basal ganglia ก็คือจะป้อนระบบไปเลยว่าเวลาเราเจอแฟนเราจะพูดอะไรก่อนนอนเราจะพูดอะไร แฟนจะกินข้าวอะไรเราจะต้องใส่อย่างงู้นอย่างนี้ให้เขาจะต้องทำหนึ่งสองสามก่อนอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในระบบ basal ganglia เลยก็คือทำโดยไม่ต้องคิดอันนี้แหละคือระหว่างทางที่คบกัน แล้วทีเนี้ย ต่อไปแล้วถ้าเลิกกันอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น พอตอนที่เราจะเลิกกันอ่ะไอตัวฮิปโปแคมปัสอ่ะ shelf อ่ะมันเต็มไปด้วยเรื่องราวเว้ยไอตัว memory เราอ่ะมันเต็มไปด้วยเรื่องราวของเราสองคน พอเลิกกันปุ๊บเธอเลิกกันเถอะตัวไหนทำงานก่อน ย้อนกลับไปนี่เลยมันจะมันจะย้อนกลับไปวันแรกที่เราคบกันตัว วี ที เอ ทำงานก่อนตอนแรกโดปามีนสูงใช่ไหมเพราะว่ามีความสุขตื่นเต้นคราวนี้โดนบอกเลิกเกิดอะไรขึ้น ตรงข้ามโดปามีนโดปามีนต่ำ กูไม่มีเขาอีกแล้วส่งผลมาถึงอารมณ์โกรธแค้นอะไรสักอย่างถ้าเปย์เยอะหน่อยก็โกรธเยอะหน่อยถ้าทุ่มเทเขาเยอะหน่อยก็จะโกรธเยอะหน่อย อันนี้จริงๆนะถ้าสมมุติเราทุ่มเทอะไรให้กับใครมากๆอะ amygdala ทำงานหนักมากนะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ แบบเอ้ยกูให้มึงไปตั้งเยอะกูทำนู่นทำนี่ทำงานบ้านมึงทั้งวันตั้งเยอะมึงมาทิ้งกูไปอย่างนี้ง่ายๆเหรอ amygdala ร้อนเลยหัวร้อนอ่ะมันไปกระตุ้นตัวนี้ amygdala ดังนั้นถ้าโดปามีน down amygdala down อารมณ์ไม่ดีแล้วเป็น negative นะอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็จะส่งผลไปที่ nucleus accumbens ความตื่นเต้นจากตอนแรกตื่นเต้นที่จะได้ ตื่นเต้นที่จะเสีย นะมันลงหมดเลยตื่นเต้นที่จะเสียคืออะไร ก็คือแบบแล้วหลังจากนี้กูจะอยู่ยังไงมึงจะไปมีใครหลังจากนี้หรือเปล่า และคราวนี้มันก็จะส่งมาที่ prefrontal cortex บอกเลยตัวเนี้ยตอนที่คบกันน่ะตัวเนี้ยมันโดนทำลายไปแล้วอย่างสมบูรณ์แบบคือเขาจะสามารถเข้าออกบ้านเราได้อย่างอัตโนมัติเขาจะอยู่เขาจะทำอะไรกับสมองเราก็ได้เขาจะปั่นหัวอะไรเราก็ได้เขาจะเข้าเข้าออกออกได้ตัวเนี้ยเราทำงานแย่แล้วพอเลิกกันไปเว้ยมันจะไม่มีการยั้งคิดยั้งทำอะไรเลยเว้ยเราจะไม่มีสติ เราจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันถูกหรือมันผิดบางคนก็อาจจะแบบหลุดหลุดเงี้ยเอ้ย ลองไปคุยกับคนอื่นแม่งเลย หรือบางคนอาจจะไปกินเหล้าเละทั้งๆที่ไม่เคยกินมาหรือไปทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะที่ไม่เคยทำมาก่อนอ่ะเพราะว่าตัว prefrontal cortex ตัวเนี้ยมันถูกทำลายไปแล้วเว้ย เราจะไม่มีเกราะกำบังป้องกันความเขาเรียกว่าผลประโยชน์ของตัวเราเองแล้ว นะ อ่ะพอมันเกิดระบบนี้ขึ้นปุ๊บ แล้วถ้าเราจะ move on อ่ะทำยังไงคือโดยระบบอ่ะ เวลาเราโดนบอกเลิกอย่างที่บอกอะโดปามีนต่ำใช่ไหม amygdala โกรธ nucleus accumbens ต่ำสิ่งที่มันจะต้องทำกลับมาคือมันมันจะต้องทำให้โดปามีนเรากลับมาใหม่เว้ย amygdala อารมณ์ต้องทำให้มันกลับมาดีอันนี้เหมือนจะพูดง่ายใช่ไหมแต่มันมีวิธีมันมีอยู่สารอยู่ตัวหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งเรียกว่าสารเอนโดฟิน สารเอนโดฟินตัวนี้ สารเอนโดฟินคืออะไร สารที่จะทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองเว้ย แต่ก่อนที่เราจะไปเห็นคุณค่าในตัวเองโดยการหลั่งสารเอนโดฟินเนี่ยมันจะต้องมาทำการจัดการตัวนี้ก่อนก็คือฮิปโปแคมปัส ระบบความจำของเราระหว่างทางมึงจำเรื่องราวของเราสองคนเนี่ยเต็มหัวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจำดีเหลือเกินจัดระเบียบเรียบร้อย แล้วได้ทำยังไงให้เราจัดการตัวฮิปโปแคมปัสได้บอกเลยตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้คนไม่ค่อยลืม ก็คือเหมือนกับว่า move on ไม่ได้เพราะว่าความจำทุกอย่างอ่ะทั้งดีทั้งไม่ดีอ่ะมันอยู่ในนี้หมดแล้วเว้ย ทางเดียวที่จะทำให้ฮิปโปแคมปัสในส่วนที่เรามีเขามันลดลงเนี่ย มันไม่สามารถเอาออกได้โดยการลบลบไม่ได้ช่วยให้ลืมเพราะมันลืมไม่ได้ แต่อยากให้จินตนาการว่า ฮิปโปแคมปัสของเราคือสระว่ายน้ำสระหนึ่งเวลามันมีขี้อ่ะตกลงไปอ่ะ ตอนเนี้ยคือเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่คนที่เรารักไงพอเขาเลิกไปแล้วเขาเป็นขี้ไง พอขี้มันตกลงไปสระว่ายน้ำทำไง มันก็ ปนอยู่ในนี้ใช่ไหม ดังนั้นเพื่อที่จะให้ขี้มัน เจือจางไปเราต้องเติมน้ำเข้าไปเติมน้ำเข้าไปเพื่อให้ขี้มันเจือจางแล้วก็ไหลออกนอกสระแล้วก็ลงท่อน้ำเสียไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะลงไปได้หมดนะเพราะว่ามันก็ยังมีส่วนที่จางๆอยู่ความหมายก็คือเราควรที่จะเติมประสบการณ์ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆที่เป็นในทางที่ดีนะ อย่างเช่นการออกกำลังกายการไปเที่ยวการไปเจออะไรใหม่ๆให้เราจำอะไรใหม่ๆอ่ะเพื่อมาทดแทนความจำที่เรากับเขามีร่วมกันเพื่อให้มันจางไปเรื่อยๆจนเปอร์เซ็นต์มันน้อยลงคือเรายิ่งมีความรู้เยอะก็เหมือนกับ สระว่ายน้ำเรายิ่งขยายอ่ะพอสระว่ายน้ำยิ่งขยายปุ๊บไอตัวที่เป็นขี้อ่ะมันก็จะดูก้อนเล็กลงเรื่อยๆเพราะสระเราใหญ่ นะพอเราไปทำกิจกรรมใหม่ๆอ่ะ มันจะมากระตุ้นสารตัวนี้เอนโดฟินอย่างเช่นไปออกกำลังกายใช่ไหม เราก็จะทำให้เราหุ่นดีขึ้น มันจะไปกระตุ้นตัวโดปามีน ให้เรารู้สึกมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นแทนที่จะไปมีความสุขกับเขา และมันก็จะไปกระตุ้นอะมิกดาลาในช่วงที่เราออกกำลังกายมันก็จะทำให้เราอารมณ์กลับมาดีขึ้นอะมิกดาลาก็จะเป็น positive นะ และมันก็จะไปกระตุ้นความตื่นเต้นตัวนี้ ว่าถ้าเราหุ่นดีแล้วจะมีใครมาสนใจเราหรือเปล่า หรือบางคนเขาก็ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นเนี่ยจะมาสนใจเราหรือเปล่า บางคนเขาความตื่นเต้นเขาเป็นประมาณว่า เมื่อเราหุ่นดีแล้วเราจะดีกว่านี้ได้อีกไหม เราจะทำอะไรที่มีค่าได้กว่านี้ได้อีกไหม ดังนั้นอันนี้ก็แล้วแต่คนนะ ดังนั้นจะบอกเลยว่าพอเราไปออกกำลังกายหรือไปทำให้ตัวเอง มีฐานะมากขึ้น หรือทำอะไรที่มันสร้าง value ให้กับตัวเองเอนโดฟินมันเพิ่ม เพราะเรารู้สึกตัวเองมีค่า พอเอนโดฟินเพิ่มพายสามตัวนี้เพิ่มหมดเลย พอมันพายสามตัวนี้เพิ่มเรารู้สึกเรามีค่าใช่ไหม ส่งสัญญาณมาที่ prefrontal cortex สมองส่วนยับยั้งชั่งใจและสติและเหตุผลเราจะมีมากขึ้นเว้ยตอนนี้เราจะมีรปภเพิ่มจากสิบคนเป็นร้อยคน ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราได้ง่ายๆแล้ว โดยเฉพาะคนที่เร็วๆเหมือนคนที่แล้ว